ขณะนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปในตัวเมืองของ จังหวัด Zug นะคะ Sao Udon in Swiss จะเข้าไปดูเสื้อผ้าลดราคาค่ะ ซื้อเอาไว้สำหรับใส่ทำงานค่ะ พลาดไม่ได้ค่ะ ที่จะเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทาง มาฝากทุกท่านค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ 24.5 องศาค่ะ ท้องฟ้าก็มีเมฆเป็นระยะระยะนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้ช่วงเย็นฝนจะตกหรือเปล่าค่ะ จากคามมา Zug ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ถ้าจราจรไม่ติดขัดค่ะ อันนี้เป็นช่วงพักเบรกนะคะ มีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำเวลาได้หรือเปล่า ถ้าทำเวลาไม่ได้ก็อาจจะกลับไปที่ร้านขายข้าวแกงช้านิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อากาศดีไม่ได้มีทุกวันค่ะ เราก็เริ่มเข้ามาใน เขตของ Zug แล้วนะคะ ทางขวามือก็จะเป็นทะเลสาบ Zug ค่ะ ส่วนข้างหน้านี่ก็เป็น สี่แยกไฟแดง มีสี่แยกไฟแดง พอหลุดพ้นจากสี่แยกไฟแดงนี้แล้วก็จะเข้าไปถึงในตัวเมืองแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าใกล้นิดเดียวไม่ไกลเลยค่ะ โชคดีค่ะ เราเจอไฟเขียวค่ะ ก็หลายเดือนแล้วนะคะที่ไม่ได้เข้ามาใน Zug เพราะว่าไม่ได้มีธุระอะไรค่ะ แต่วันนี้ตั้งใจเข้ามาค่ะ จะเห็นไหมคะว่าเป็นลักษณะของเมืองที่ เป็นภูเขาค่ะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นประเทศภูเขาเลยค่ะ จริงๆแล้วก็ เป็นหมู่บ้านเป็นเมืองแกมเขาค่ะ จักรยานค่ะ อันนี้ก็ต้องเบรกค่ะ เข้ามาในเมืองก็จะผู้คนเยอะอย่างนี้แหละค่ะ ทางม้าลายอะไรก็เยอะค่ะ เราเลี้ยวซ้ายก็ได้นะคะ แต่ว่าพอดีว่าสาวอุดรสวิตอยากจะขับเลียบไปเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้จะเป็นถนน เลียบทะเลสาบค่ะ ถ้าเข้ามาในเมืองก็จะรถติดอย่างนี้แหละค่ะ คนก็เยอะในเมืองค่ะ อันตรายช่วงนี้ก็โควิด แต่ความจำเป็นมันก็ต้องเข้ามาค่ะ อากาศดีคนก็จะมานั่งเล่นแถวทะเลสาบเต็มไปหมดเลยค่ะ เรามาถึงในตัวเมืองของ Zug แล้วนะคะ ตอนนี้ ถนนข้างหน้าคือถนนเมนหลักค่ะ ก็คือถนนกลาง เมืองค่ะ ที่เราเห็นข้างหน้านะคะ โอ้ยมีการก่อสร้างซ่อมแซมเยอะเลยค่ะ ไม่ได้เข้ามาตั้งนาน ร้านรวงอะไรก็เปลี่ยนไปค่ะ ร้านว่างเปล่าก็เยอะค่ะ ร้านปิดกิจการก็เยอะทีเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถกันค่ะ เราจะลงไปจอดรถตรง ชั้นใต้ดินนะคะ เป็นการจอดรถแบบเสียเงินนะคะ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าตั้งกล้องไม่ดีค่ะ ต้องขออภัยค่ะ ว่าเราจะได้ที่จอดรถตรงไหนค่ะ แดงไปหมดเลย ตรงทางเข้าพอดีค่ะ มีสีเขียวว่างอยู่ที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ